สวัสดีนักเรียนชั้นม ห้าทับหก และ ห้าทับเจ็ด นะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้ครูจะมาอธิบายเรื่อง อ่า ในหัวข้อที่ เก้า นะคะ เรื่องคลื่น อ่า ในภาพนี้นะคะ เราจะเห็นใช่ไหมคะว่าเด็กเนี่ยกำลังโยนก้อนหินลงไปในน้ำ อ่ะ เมื่อเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำ มันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ อันนี้คือก้อนหิน ส่วนตรงนี้คือบริเวณผิวน้ำ อ่ะ เมื่อเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำ เกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าตรงบริเวณผิวน้ำเนี่ย มันเกิดการสั่นกระเพื่อมขึ้นลง เป็นวงขยายออกไปเป็นวงกว้างใช่ไหมคะ มันเกิดการสั่นกระเพื่อมขึ้นลงแผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้าง โดยในส่วนตรงนี้ที่มันแผ่ขยายออกไปมันก็คือการถ่ายโอนพลังงาน ถ่ายโอนพลังงาน เดี๋ยวครูไปอธิบายในหัวข้อที่ เก้าจุดหนึ่ง เนาะ โอเค ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าคลื่นมันคืออะไร อ่ะ ในบทที่ เก้า เนี่ย เรื่องคลื่นในหัวข้อที่ เก้าจุดหนึ่ง ก็คือธรรมชาติของคลื่น อ่ะ คลื่นคืออะไร ก็คือปรากฏการณ์ที่มีการรบกวนเนื้อสารณจุดใดจุดหนึ่ง แล้วการรบกวนนั้นน่ะ มันจะถูกส่งต่อไปยังจุดอื่นๆ โดยรอบทิศทาง พร้อมกับมีการส่งผ่านพลังงาน หรือการถ่ายโอนพลังงานนั่นเอง ก็อย่างเช่นตัวอย่างเมื่อสักครู่เลยที่ครูยกตัวอย่างไปก็คือโยนก้อนหินลงไปในน้ำ โดย เมื่อเราโยนก้อนหินลงไปในน้ำใช่ไหมคะ ตรงบริเวณตรงเนี้ย อ่ะ ตรงบริเวณตรงนี้ก็คืออนุภาคของน้ำเนี่ย มันเกิดการสั่นกระเพื่อมขึ้นลง เป็นวงขยายออกไปเป็นวงกว้าง จึงทำให้มันเกิดคลื่นน้ำ อ่ะ องค์ประกอบของการเกิดคลื่นก็มีอยู่สามประการก็คือ หนึ่งเลย สิ่งรบกวน ก็คือแหล่งกำเนิด สอง ก็คือเนื้อสารที่ถูกรบกวน ก็คือตัวกลางนั่นเอง โดยบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางในการเกิดขึ้น อย่างเช่นอะไร ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ไม่อาศัยตัวกลางในการเกิดขึ้น สาม ก็คือการถ่ายโอนพลังงานหรือการส่งผ่านพลังงาน อ่ะ ตัวอย่างเช่นก็คือโยนก้อนหินลงไปในน้ำ อ๋อ ก็ปรากฏว่าน้ำเนี่ยมันเกิดการกระเพื่อม แล้วริ้วรอยของการกระเพื่อมเนี่ยมันจะถูกส่งผ่านไปโดยรอบ แบบไปรอบๆทิศทางเลย ไปทุกทิศทาง อ่ะ ซึ่งบริเวณตรงนี้มันก็คือแหล่งกำเนิดคลื่น ส่วนน้ำก็คือเป็นตัวกลาง ส่วนระลอกคลื่นก็คือมันทำการส่ง ส่งถ่ายพลังงาน หรือถ่ายโอนพลังงานออกไป อ่ะ เพิ่มเติมของการส่งผ่านพลังงานหรือการถ่ายโอนพลังงาน อ่ะ ในกรณีที่เป็นวัตถุก็คือมวล M อันนี้ก็คือในกรณีที่เป็นวัตถุมวล M กับพลังงาน โดยวัตถุกับพลังงานเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน แต่ในกรณีของคลื่น อนุภาคของตัวกลางเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ขึ้นลง ก็คืออนุภาคของคลื่นเนี่ยมันจะเคลื่อนที่สั่นขึ้นลง แต่ว่าพลังงานเนี่ยมันจะถูกส่งไปยังทางด้านขวามือ เราจึงสรุปได้ว่าในกรณีที่มันเป็นวัตถุเนี่ยพลังงานมันจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับวัตถุเลย แต่ในกรณีที่เป็นคลื่น พลังงานมันจะแผ่ออกไป แต่วัตถุมันจะไม่ไปด้วย อ่ะ ต่อมาชนิดของคลื่น คลื่น อ่ะ ชนิดของคลื่นเนี่ยเราจะมีเกณฑ์การแบ่งก็คือ สาม เกณฑ์ ก็คือจะมีการแบ่งโดยพิจารณาการอาศัยตัวกลาง สอง พิจารณาตามลักษณะการเคลื่อนที่ หรือว่าการสั่นของอนุภาคในตัวกลาง และอันที่สามก็คือการแบ่งตามลักษณะความต่อเนื่องในการเกิดคลื่น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกก่อน แบ่งตามการอาศัยตัวกลาง อ่ะ แบ่งตามโดยอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ฝั่งขวามือ ก็คือคลื่นที่แผ่โดยอาศัยตัวกลางก็คือคลื่นกล อย่างเช่นอะไร คลื่นน้ำ คลื่นในเส้นเชือก คลื่นเสียง ส่วนคลื่นที่แผ่โดยไม่อาศัยตัวกลาง ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นคลื่นวิทยุ คลื่นไมโครเวฟ รังสีอินฟราเรด รังสี เอ็กซ์ เป็นต้น อ่ะ ต่อมา ข้อที่ในหัวข้อที่สองก็คือแบ่งตามลักษณะการเคลื่อนที่หรือการสั่นของอนุภาคในตัวกลาง อ่ะ เราดูฝั่งซ้ายมือก่อนตรงนี้ อ่ะ เราจะเห็นใช่ไหมคะว่าทิศของการสั่นของอนุภาคในตัวกลางเนี่ย มันจะตั้งฉากกับทิศการแผ่ของคลื่น ได้แก่คลื่นอะไรก็คือคลื่นตามขวาง อย่างเช่นคลื่นในเส้นเชือก ก็คือ อ่ะ เวลาเราสะบัดเชือกใช่ไหมคะ มันจะเกิดเนี่ย สั่นขึ้นลงขึ้นลง แต่เวลามันแผ่มันจะไปฝั่งนี้ มันจะแผ่ไปอย่างนี้ อ่ะ ต่อมา คลื่นตามยาวก็คือ คลื่นเสียงใช่ไหมคะ อ่ะ คลื่นตามยาวก็คือ อย่างเช่นคลื่นเสียงก็คือทิศการสั่นของอนุภาคในตัวกลางเนี่ย มันจะอยู่ในระนาบเดียวกับทิศการแผ่ของคลื่น ก็คือตรงนี้ อ่ะ มันแผ่ออกไปในแนวเดียวกัน อันสุดท้ายก็คือ แบ่งตามลักษณะความต่อเนื่องในการเกิดคลื่น อ่ะ ฝั่งซ้ายมือก็คือ คลื่นดลก็คือคลื่นที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ อย่างเช่นอะไรก็คือคลื่นในเส้นเชือก เนี่ยเกิดขึ้นในเพียงเวลาสั้นๆ ก็คือรูปนี้ เนี่ยก็คือคลื่นดล ส่วนอันที่สอง อ่ะ ส่วนฝั่ง ฝั่งขวามือ ก็คือ คลื่นต่อเนื่อง ก็คือคลื่นที่ คลื่นที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนี่ย เกิดการเคลื่อนที่ไปอย่างต่อเนื่อง อ่ะ ต่อมาเป็นส่วนประกอบของคลื่น ก็คืออันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างของคลื่นในเส้นเชือกมาให้ดู อันนี้คือมือนะคะ ตรงนี้คือมือ อ่ะ เราสะบัดปลายเชือกให้มันสั่นขึ้นลง อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาขยายในรูปนี้ โอเค อ่ะ เรามาดู ส่วนประกอบของคลื่น ก็คืออนุภาคเคลื่อนที่ได้สูงที่สุด เราจะเรียกตรงนี้ว่าสันคลื่น ส่วนอนุภาคที่เคลื่อนที่ได้ต่ำที่สุด ก็คือตรงนี้ เราจะเรียกว่าท้องคลื่น อ่ะ และในแนวระดับเดียวกันเนี่ย ในแนวระดับจนถึงสันคลื่นก็คือตรงนี้ มันจะมีการกระจัดที่มากที่สุด เราจึงเรียกมันว่า แอมพลิจูด และเมื่อสันคลื่นกับสันคลื่นมาเจอกัน เราจะเรียกบริเวณตรงนี้ว่าความยาวคลื่นหรือแลมดา อ่ะ อธิบาย สันคลื่นก็คือ อนุภาคของ เชือกที่เคลื่อนที่ได้สูงที่สุด ก็คือสันคลื่น ส่วน ท้องคลื่นก็คืออนุภาคที่ อ่ะ อนุภาคของการเคลื่อนที่ในเส้นเชือกเนี่ย มันเคลื่อนที่ได้ต่ำที่สุด เราจึงเรียกว่าท้องคลื่น ความยาวก็คือเมื่อสันคลื่นทั้งสองสันคลื่นมาเจอกัน เราจะเรียกว่าความยาวคลื่น หรือแลมดา ส่วน แอมพลิจูด ก็คือการกระจัดที่มากที่สุด คาบ ก็คือเวลาที่คลื่นเนี่ยมันเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ F ความถี่ก็คือเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งหน่วยเวลา สมการก็คือ F เท่ากับหนึ่งส่วน T อ่า แล้วมันจะมี เพิ่มมาอีกก็คือมี ความเร็ว V ก็คือความเร็ว แล้วก็ เฟส อ่ะ เฟส ก็คือ จากจุดนี้เริ่มต้นก็คือตรงนี้เป็นเฟส เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจน ให้ครบหนึ่งรอบมันจะเท่ากับวงกลมก็คือ สามร้อยหกสิบ องศา หรือ สอง พาย โดยตรงแนวนี้เฟสเริ่มต้นที่ศูนย์ อ่า พอมาอยู่ตรงกลางเฟสที่ สี่สิบห้า องศา พอมาอยู่ตรงนี้ เฟสมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา เราจะเพิ่มไปทีละ สี่สิบห้า เพิ่มไปเรื่อยๆ จนครบหนึ่งรอบ มันจะเท่ากับวงกลมก็คือ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือเฟส ก็อันนี้คือมุมเฟส อ่ะ ต่อมาในรูปนี้ทางด้านซ้ายมือ เมื่อเราพิจารณาอนุภาคที่ตำแหน่งต่างๆบนลูกคลื่น แต่ละอนุภาคเนี่ยที่มีเฟสต่างกันเป็นจำนวนเต็ม อ่ะ เป็นจำนวนเต็มเท่าของสองพายหรืออยู่ห่างกัน เป็นจำนวนเต็ม เท่ากับแลมดา อนุภาคของการสั่นขึ้นลงพร้อมกันอย่างเช่นตรงไหนก็คือ จุด P กับ P prime ก็คือตรงนี้ จุด P กับ P prime ซึ่งในรูปกอไก่เนี่ยเราจะเรียกว่าเฟสตรงกัน ส่วนอนุภาคที่มันสั่นขึ้นลงไม่พร้อมกัน เราจะเรียกว่าเฟสตรงกันข้าม อ่ะ ต่อมาเรามาดูรูปขอไข่ ในกรณีที่เฟสมันต่างกัน หากอนุภาคมีเฟสต่างกันเป็นพาย สามพาย ห้าพาย ไปเรื่อยๆ หรืออยู่ห่างกันเป็น ศูนย์จุดห้า แลมดา หรือ หนึ่งจุดห้า แลมดา สองจุดห้า แลมดา ไปเรื่อยๆ มันจะมีการสั่นขึ้นลงในทิศตรงกันข้ามกัน อย่างเช่นตรงไหนในรูปขอไข่ก็คือจุด P กับจุด Q ก็คือมีการสั่นขึ้นลงในทิศตรงกันข้าม เราจึงเรียกว่ามันมีเฟสตรงข้ามกัน อ่ะ จากรูปเมื่อกี้ที่ครูอธิบายไป อ่ะ จากรูปข้างต้น เราจะพิจารณาลูกคลื่นตามแนวแกน x ถ้าตำแหน่ง อ่ะ ถ้าตำแหน่งคลื่นของคลื่นเนี่ยอยู่ห่างกันเป็นระยะทางเดลต้า x ตำแหน่งทั้งสองจะมีเฟสต่างกัน ก็คือตัวฟา ตามสมการจะได้ว่าเดลต้าฟาเท่ากับเดลต้า x วงเล็บ สองพายส่วนแลมดา วงเล็บปิดอีกทีหนึ่ง อ่ะ เดลต้าฟาคืออะไร ก็คือเฟสต่างกัน มีหน่วยเป็นองศา เดลต้า x ก็คือระยะทาง มีหน่วยเป็นเมตร และอันสุดท้ายก็คือแลมดา ก็คือความยาวคลื่น มีหน่วยเป็นเมตรเหมือนกัน อ่ะ อันสุดท้าย สูตรระยะทางมุมเฟสความยาวคลื่น อ่ะ อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง ก็คือเดลต้าฟาเท่ากับเดลต้า x คูณด้วย สองพายส่วนแลมดา สอง ก็คือเดลต้า x เท่ากับแลมดาคูณด้วยเดลต้าฟาส่วนสองพาย หรือแลมดาคูณเดลต้าฟาส่วนหารด้วย สามร้อยหกสิบ องศา สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองค่ะ
อ่า เดี๋ยวครูขอเพิ่มอีกนิดนึงก็คือสูตรระยะทางมุมเฟสและความยาวคลื่นนะคะ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด หก สมการ เดี๋ยวขอเขียนใหม่นะคะ อ่า สมการแรกก็คือเดลต้าฟาเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา F คูณเดลต้า H ส่วน V ต่อมาก็คือเดลต้าฟาเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา เดลต้า x ส่วนแลมดา ต่อมาเดลต้าฟาเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา F เดลต้า T อ่าต่อมาเดลต้าฟาเท่ากับสองพาย F เดลต้า x ส่วนด้วย v สมการที่ห้าเดลต้าฟาเท่ากับสองพายเดลต้า x ส่วนด้วยแลมดาสุดท้ายก็คือเดลต้าฟาเท่ากับสองพาย F เดลต้า t อ่ะนักเรียนจะเห็นใช่ไหมคะว่ามันจะมีหกสมการที่ครูเขียนมา ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างอ่ะเราดูนะก็คือระหว่างเดลต้าฟาเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา F คูณด้วยเดลต้า x ส่วนด้วย v มันก็คือสมการเดียวกันกับฝั่งนี้ ฝั่งขวามือก็คือสามร้อยหกสิบองศาก็คือสองพาย ส่วนสมการอ่ะอันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้เป็นสมการที่สอง สมการที่สามอ่ะสมการที่สองก็เหมือนกันเลยเดลต้าฟาเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาคูณด้วยเดลต้า x ส่วนด้วยแลมดา พอมาฝั่งขวาอ่ะก็คือเราเปลี่ยนจากสามร้อยหกสิบองศาให้เป็นสองพาย ดังนั้นเดลต้าฟามันก็จะเท่ากับสองพายเดลต้า x ส่วนแลมดาอันที่อ่ะสมการที่สามก็เหมือนกัน อันนี้จดลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ในการทำแบบฝึกหัด